ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ บรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกรามคำแหงนะครับ ตรงไปก็จะไปคลองตัน ครับข้างหน้าก็เป็นถนนพระรามเก้านะครับ สี่แยกรามคำแหงนะครับผมจะเลี้ยวขวา ไป มาถนนพระรามเก้านะครับไปทางดินแดง นี่ครับ ถนนพระรามเก้าฝั่งขาเข้านะครับ มุ่งหน้าไป แยกอสมท ไปแยกพระรามเก้า ไปดินแดงอนุสาวรีย์ชัยประตูน้ำนะครับ สะพานข้ามคลองแสนแสบนะครับ ถนนเพชรพระรามนะครับข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไป ไปออกเพชรบุรี การจราจรก็เริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ ถนนพระรามเก้านะครับฝั่งขาเข้า เลี้ยวใครจะเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกเพชรบุรีนะครับ ขึ้นทางด่วนไปดาวคะนองก็ได้นะครับออกซ้ายไป ผมตรงไปทาง ดินแดงนะครับ วันนี้ผมจะไปทางประตูน้ำ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ จะใช้เส้นทางนี้นะครับจาก จุดเริ่มต้นก็คือแยกรามคำแหง มา ถนนพระรามเก้านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสี่แยกวัดพระรามเก้า นี่ครับ ออกซ้ายนี่ก็จะเป็นถนนสุขุมวิทนะสุขุมวิทซอยหกสิบสามนะครับ เรียกว่าถนนอะไรล่ะถนนเอกมัย นะครับสุขุมวิทหกสิบสาม ยาวไปเลยนะครับไป เพชรบุรีแล้วก็ไปออกเอกมัยเลยสุขุมวิทเลย แยกวัดพระรามเก้านะครับ ฝั่งขวานี่คือถนนอะไรนะ ถนนประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์มนูธรรมนะครับฝั่งขวา ใช่หรือเปล่า มันมันอยู่ไกลนะอ่านไม่ค่อยชัด อ่าใช่ครับเลี้ยวขวาก็ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ ถนนพระรามเก้านะครับ ข้างบนนี่น่าจะเป็นทางด่วนนะ ทางด่วนหรือทางต่างระดับ น่าจะเป็นทางด่วนนะครับ พี่น้องสังเกตรถคันนี้นะครับนี่ วิ่งขวามานี่ทับเส้นทึบตลอดทางเลยนะครับ เขาไม่ยอมนะครับเขาไม่ยอมวิ่งตามหลังผม <laughs> เดี๋ยวก็จะไปนั่งรอรับจดหมายอยู่ที่บ้านนะครับใบสั่ง ตรงไปนะครับ ก็แยกอสมทแยกผังเมืองนะครับแล้วก็ดินแดง นี่ก็เป็นสะพานนะครับสะพานต่างระดับ ข้ามแยกนะครับ ตรงไปก็จะไปดินแดงครับผมจะไปทางดินแดงไป ประตูน้ำนะครับ ที่เห็นตึกสูงๆข้างหน้านี่ก็อยู่แถวพระรามเก้านะครับนี่ มาทางนี้ภาพชัดแจ๋วเลย <laughs> เป็นสะพานนะครับต่างระดับนะครับข้ามแยกนี่ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแยกพระรามเก้านะ ห้างฟอร์จูนห้างอะไรอย่างนี้นะครับนี่ มีห้างเซ็นทรัล เดี๋ยวนี้มอไซค์อะไรพวกนี้เขาก็วิ่งขึ้นกันหมดแล้วนะ <laughs> เออ แต่ถ้าทำใหม่ๆนี่เขาจะห้ามไม่ให้มอไซค์ขึ้นนะมันอันตรายนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็วิ่งขึ้นกัน แบบเสรีเลย ครับ ตรงไปนะครับดินแดง จากอสมทพระรามเก้านะครับ ตอนนี้ก็คือถนนดินแดงแล้วล่ะ ถนนพระรามเก้าก็ สิ้นสุดไปแล้วนะครับตรงสี่แยก ตอนนี้ก็มาถึงถนนดินแดง ก็พานั่งรถเที่ยวนะครับวันนี้ บรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพนะครับ ข้างหน้านี้น่าจะเป็นแยก ประชาสงเคราะห์นะ เนี่ย แยกประชาสงเคราะห์นะครับ ตรงไปก็ลาดปลารภนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไป จุลดิษฐ์ ไปอนุสาวรีย์ชัยนี่นะครับ ไปวิภาวดี ข้างหน้าก็จะเป็นถนนวิภาวดีนะ เป็นแยกนะ ออกขวาก็ไปดอนเมืองเลย ตรงไปก็จะไปลาดปลารภไปอนุสาวรีย์ชัย ครับ เนี่ย ไปสุทธิสารเลี้ยวขวานะครับ ถนนวิภาวดีนะครับข้างบนนี่น่าจะเป็น ทางด่วน เป็นทางด่วนนะครับ เลี้ยวออกขวาไป ก็ไปวิภาวดีรังสิตอย่างนี้นะไปดอนเมือง ไปสุทธิสารนะครับ ถนนดินแดงนะครับสิ้นสุดแล้ว ถ้าขึ้นสะพานตรงไปนะครับไปอนุสาวรีย์ชัยนะครับ สะพานต่างระดับ ผมจะไปทางลาดปรารภนะครับ ก็ยังอยู่ในเขตของดินแดงอยู่นะ ตอนนี้ นี่ครับ สามเหลี่ยมดินแดงนะครับตรงนี้ คลองสามเสน อ่าเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปลาดปรารภนะครับ ไปลาดปรารภไปประตูน้ำนะครับ ถนนลาดปรารภนะครับตรงนี้ ก็เป็นถนนที่เขาให้วิ่งได้หนึ่งหนึ่งช่องนะ อาจจะมีเวลาที่กำหนดให้ ว่าวิ่งได้ถึงกี่โมงกี่โมงนะครับสำหรับรถ รถส่วนบุคคลนะจริงๆก็ก็เป็นช่องของรถประจำทางแหละ ตรงไปก็เป็นถนนเพชรบุรีนะครับนิคมมักกะสัน เลี้ยวซ้ายเข้าไปอโศกดินแดงอีกทีหนึ่ง ครับ นี่ครับ ก็ถนนจุลทิศนะครับ เลี้ยวซ้ายไป นี่คือบรรยากาศนะครับในกรุงเทพนะครับช่วงโควิด พานั่งรถเที่ยวกันนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับนี่ วันอาทิตย์อาจจะไม่ได้มานะครับอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ว่างนะครับวันนี้ก็เลย พามานั่งรถเลาะกันนะครับ รถเมล์สีส้มนะครับสายเจ็ดเจ็ด วิ่งจากไหนไปไหน ก็มีรถเมล์ส้มรถเมล์แดงนะครับที่เป็นรถเมล์คลาสสิก วิ่งกันอยู่ตอนนี้นะครับ ถนนแทบทุกเส้นเลย ในยุค สี่สิบ นะครับ ถนนลาดปรารภนะครับที่วิ่งอยู่นี่ ข้างหน้าก็คือประตูน้ำนะครับ นี่ก็คือแยกนะครับ แยกมักกะสัน ข้างบนก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้านะครับสถานีลาดปรารภ แอร์พอร์ตลิงก์นะครับ นี่ครับคือบรรยากาศล่าสุดนะครับนี่ แถวประตูน้ำนะครับ เป็นยังไงวันนี้พามาดูกัน โอ้โหโล่งจริงๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโบเบหรือประตูน้ำนะครับตอนนี้ตลาด ตายเลยนะครับ คนติดโควิดเยอะนะ โดยเฉพาะที่โบเบนะมี มีคลัสเตอร์ใหม่ๆด้วยนะครับแถวนู่นแถวนี้อะไรเงี้ย แถวคลองถมแถว อะไรอ่ะ เขตพระนครอ่ะตอนนี้ก็มีคนติดกันเยอะนะ นี่คือถนนลาดปรารภนะครับหน้าตลาดประตูน้ำนะครับนี่ ให้เห็นกันเลยว่าเป็นยังไง เงียบนะครับ รถไม่ค่อยเยอะเลย ทางเดินทางเท้านี่ก็ ผู้คนก็หลอมแหลมนะครับ หนูแท็กซี่ ตอนนี้นะครับข่าวผมอ่านข่าวนะ เขาบอกว่าสายพันธุ์อินเดียนี่มาแล้วนะครับ โควิดนะ โควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียนะครับมาถึงไทยแล้วเขาว่างั้นนะครับ จริงเท็จยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมอ่านข่าวมา ก็บอกว่าอยู่แถวหลักสี่นะ เนี่ยตรงนี้ก็คือแยก แยกประตูน้ำนะครับถนนเพชรบุรีตรงไปก็จะไป ถนนลาดดำรินะครับตอนนี้หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นี่คลองแสนแสบนะ ท่าเรือประตูน้ำ นี่ครับคือหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ วันนี้ผมมาดูวันวันเสาร์นะเนี่ย แปดโมงกว่า เป็นยังไงล่ะครับ โอ้ยกรุงเทพสวยงามเจริญตาจริงๆโล่งเลยนะครับ รถไม่มี ที่ไม่มีก็เพราะว่าข้างหน้าเขาติดไฟแดงอยู่นะครับนี่เขาปล่อยมาแล้ว เซ็นทรัลเวิลด์จะอยู่ฝั่งขวาผมนะครับนี่ ข้างหน้าก็คือแยกราชประสงค์ นะครับ ผมไม่ไม่ตรงไปนะผมจะเลี้ยวขวา รอสัญญาณไฟสักหน่อย ครับสี่แยกราชประสงค์นะครับนี่ ถนนราชดำริ วันนี้ให้ดูกันยาวๆเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเข้าถนนพระรามหนึ่ง ไปทางสยามสแควร์นะครับ คลิปนี้ให้ดูกันยาวๆเลยนะครับจากแยกพระรามคำแหงมา ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็น สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฝั่งขวาก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ตรงนี้ก็คือแยกเฉลิมเผ่า เลี้ยวซ้ายนะ ไป สภากาชาดนะไปด้านหลังของม.จุฬา อังรีดูนังนะครับถนนอังรีดูนัง ตรงไปก็แยกปทุมวัน สยามสแควร์นะครับข้างหน้านี้ เขาว่าโควิดนะครับสายพันธุ์อินเดียนี่ ตรวจหาเจอยากนะครับเขาบอกว่าเอาไม้ อะไรนะ cotton bud ใช่ไหมมาแยงจมูกมาแย่จมูกเนี่ย หาไม่เจอนะ เขาบอกมันลงปอดเร็วมาก เป็นปุ๊บตายปั๊บได้เลยนะครับ เสียชีวิตได้ง่ายนะครับก็ ต้องระมัดระวังกันนะครับสำหรับพี่น้องหลายๆท่านนะครับ นี่ครับสยามสแควร์นะครับ มากันอีกครั้งหนึ่ง รอบหนึ่ง ก็เป็นอย่างนี้นะครับรถก็โล่งๆนะครับ กรุงเทพยกโควิดนะครับ สยามพารากอนสยาม ดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้อยู่แถวๆนี้หมดอ่ะ เซ็นเตอร์พอยต์อะไรพวกนี้ก็อยู่แถวนี้หมดนะ มาบุญครองนะครับ ก็อยู่ข้างหน้านี้นะ แยกปทุมวันนะครับตรงนี้ เลี้ยวซ้ายก็จะไปสามย่านเลี้ยวขวาก็ไปราชเทวี นะครับ ถนนพระรามหนึ่งนะครับไม่มีเสาไฟฟ้า ก็ตั้งแต่ประตูน้ำมานะครับมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์มา เนี่ยมาถึงตรงเนี้ยก็ไม่มีเสาไฟฟ้านะ ก็เป็นถนนไร้สายนะครับนี่ก็คือสนามกีฬาแห่งชาติ สนามศุภชลาศัยนะครับฝั่งซ้ายมือ ถนนพระรามหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับถนนหนทางในกรุงเทพนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ